I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces.
ส่องความน่ารักลิซ่า BLACKPINK ค่ะ มอบให้แฟนๆ ที่ไปรอส่งถึงสนามบิน เห็นแบบนี้จะไม่ให้รักได้ยังไงค่ะ มีแฟนๆ หลงรักให้กำลังใจและสนับสนุนทั่วทุกมุมโลกค่ะ เพราะไม่ว่าเธอจะไปปรากฏตัวที่ไหนก็เป็นกระแสฮือฮาได้ตลอดสำหรับไอดอลสาวลิซ่า BLACKPINK หรือลลิษา มโนบาล ตอนนี้ค่ะบินไปทำงานไกลถึงประเทศฝรั่งเศส แต่ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดใดๆ ซึ่ง LiSA เพียงแค่อัปเดตภาพทำกิจกรรมต่างๆ ช่วงเวลาที่อยู่ฝรั่งเศสผ่านอินสตาแกรมเท่านั้นค่ะ ล่าสุดค่ะเหล่าบริงแฟนคลับของ BLACKPINK ก็ได้เผยภาพคลิปนาทีที่ได้เจอสาวลิซ่าณสนามบิน Nice Airport มีแฟนๆ ไปรอส่งเธอขึ้นเครื่องจำนวนมากค่ะ และความเป็นคนน่ารักและเป็นกันเอง สาวลิซ่าทั้งส่งยิ้มโบกมือทักทายแฟนๆ จำนวนไม่น้อยค่ะ